น้องก่อนแล้วกันเนาะ รอไม่ไหวนะครับ ใจร้อนครับ เขาเรียกว่าเปิดก่อนได้เปรียบครับ
เอาละครับมาถึงเวลาก่อนมีไฟครับ
คันนี้ก็เคยซุ่มซ้อมไปนะฮะ นานแล้ว นี่ครับ
มาครับมาดูครับคันนี้ครับมานพศรีไลครับแบงค์บ้านนา ก็เกิดเสื้อสูบจะแตก
นี่พี่มีเมียเป็นลูกสูบปะเนี่ย
จริงครับเพราะมัน
อันนี้จริงครับ
1400
9เท่าไหร่ครับ
มีไหม
9เท่าไหร่ครับ
98 9862
เอาละครับ
9862 221
เข้ามาเป็น